พอเราได้ออกกำลังกายทุกมื้อ แล้วมันก็จะเป็นนิสัยเนาะ พอเป็นนิสัย ถึงเวลาแล้ว ร่างกายเราจะดีดดึง ดึงออกมาจากที่นอน แล้วก็อยากมาออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อที่เจ้าของเคยเฮ็ดน่ะจ้ะ ร่างกายมันแบบปรับ ว่า เออ เช้ามานี่ ได้เวลาตื่น ร่างกายเขาจะเป็นโดยอัตโนมัติอะจ้ะ เคยตื่นจักโมง เคยเฮ็ดกิจกรรมหยัง เพิ่นก็จะตื่น เพิ่นจะลุกขึ้นมาของเพิ่นเอง นี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายจ้ะ เราเฮ็ดไปสักพัก ตอนแรกเราก็รู้สึกเมื่อย ขี้คร้านนั่นแหละจ้ะ เว้าง่ายๆ มันขี้คร้าน แล้วทีนี้เราแบบ มันก็ต้องฝืนมาจ้ะ บ่ว่าเราอยากสุขภาพดี มันก็ต้องมีการฝืน พอฝืนแล้ว เฮ็ดไปสักพัก มันก็เกิดความเคยชิน ร่างกายเขาก็จะแบบปรับ มีการปรับ ให้รู้จักหน้าที่ของเจ้าของว่า ตื่นมานะ แล้วก็มาออกกำลังกายนะ ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะให้เป็น ถ้าคุณปรารถนาให้ร่างกาย ให้เจ้าของมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็ตื่น ตื่นมาทำซะ เพื่อคุณจะได้เป็นสิ่งนั้น นั่นแหละจ้ะ ที่เว้าได้ เพราะว่าเจ้าของได้ลอง แล้วก็ได้เฮ็ด ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ความรู้สึกนั้น มันก็เลยแบบ ความที่เป็นอัตโนมัติอะ ร่างกายเพิ่นมีการปรับโดยอัตโนมัติของเขา มันก็เลย อ้อ มันก็เลยบางอ้อกับเจ้าของเนาะว่า เนี่ย ตี 5 ตี 4 ตี 5 เราก็ต้องรู้สึกตัวแล้ว ร่างกายเพิ่นจะรู้สึกตัวของเพิ่นเองเนาะ ร่างกายว่า ตื่นได้แล้วนะ ไปทำตามความปรารถนาของตัวเองนะ จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง บ้านเฮาโชคดีนะจ้า ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ หลาย ถ้าสมมุติว่าบ่มีต้นไม้อะ เฮาย่างอะ คือมีแต่แดดอะ คือสิอยู่ยากอยู่จ้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยืดอีกจ้ะ ยืดแขน ยืดขา ได้สักพักเนาะ มื้อแรกนะ ปวดกล้ามเนื้อมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าครั้งแรกที่เรามีการยืดเนาะ เทื่อเราก็ย่างหรือว่าจ็อกกิ้งอะ พอมายืดแขนยืดขามื้อแรกอะ มันจะเฮ็ดให้เราแบบร่างกายแบบกล้ามเนื้อมีการปรับตัว มื้อแรกอะรู้สึกว่าเจ็บ <laughs> มีอาการเจ็บแบบบ่เคยยืดแบบนี้แบบโดนๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ